สวัสดีครับสวัสดีเอฟซีจ้ะวันนี้มาดูผลงานเจ้าหัวกุดอีกครั้งหนึ่งนะครับใส่วันนี้ไม่ค่อยใส่เต็มเท่าไหร่นะครับวันนี้จะพามาชมการขึ้นของเจ้าหัวกุดอันนี้ว่าจะเป็นยังไงตอนนี้เริ่มรู้สกิวแล้ว นี่ไปก่อนเฮ้ยพริ้วเลยกิกเฮ้ยเฮ้ยอ๋อนะครับเนี่เฮ้ยสุดจัดหลักโมเฮิบเฮิบเฮิบบฮบเอานี่ นี่มันต้องอย่างนี้นี่มันต้องรู้ติบอันนี้เจ้าของขับเองนะครับอ่าเจ้าของจะรู้กําลังของรถนะครับก็ประมาณสองตันห้าครับนี่ไปแล้วครับถ้าไม่มีโลนี่เสียเนาะป้องไปกินนะไป้แล้วน,นี่เจ้าของขับเองครับจะรู้ครับว่ารถกําลังหมดไม่หมดนะประมาณนี้ไ้ครับเดี๋ยวมาติดตามชมเจ้าขกุฎ ครั้งต่อไปให้ชมครับนี่ก็ไปแล้วมันก็สามพันกว่า